คิว ซี แน่เลย เอ๊ะ แล้วทำไม พี่เขาวิ่งไปแล้ว ขบวนอะไรอ่ะ จี เอ เหรอ ขบวน เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่ามันคือขบวนอะไร เห็นแต่ไฟ เหมือนจะเป็นหัวรถจักร จี อี เอ ข้างหลังผมเขาก็กำลังเติมสินค้าอยู่ ผมเห็นไฟเหมือนเป็นหัวรถจักร จี ที เอ อ๋อ จี ที เอ จริงด้วย จี ที เอ จริงด้วย ขบวนห้าห้าแปดเหรอ ผมก็ไม่ทราบขบวนห้าห้าแปดหรือเปล่า จี ที เอ จริงด้วยแต่ เห็นควันดำขึ้นมาเพียบ จี ที เอ เอ๊ะขบวนห้าห้าสองเหรอ ห้าห้าสองเหรอ จะมาจากเส้นมา อ๋อขบวนฮะเฮ้ย อ๋อขบวนห้าห้าเก้า ใช่ไหม มองผิดหรือเปล่า เห็นตู้แดงมาด้วย นี่ทางซ้ายนะครับเนี่ยกำลังเติมของอยู่ มาแล้วครับ จี ที เอ หมายเลขอะไร เก้าห้าแปดจริงด้วย เอ้ยไม่ใช่ห้าห้าแปดพูดผิด ตู้น้ำเงินทั้งตู้เลย เอามีตู้แดงไว้ด้วยใช่ไหม ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่แน่ใจว่านะ เพราะว่าคือขบวนอะไร สี่ห้าสามศูนย์ มาแล้วครับ เครื่องแรงมากเหม็นควันมากเลย อ้าว อ๋อ ห้าห้าแปดจริงด้วย ห้าห้าเก้าจริงด้วย ขบวนห้าห้าเก้า บ้านกระโดน-มาบตาพุด ตอนแรกเห็นตู้แดงมาด้วยไม่ทราบขบวน หืมตู้ยาวมาก ห้าห้าเก้า อ๋อ รถบรรทุกเกลือ ผมมายาวมาก ยังไม่ถึงสถานีจิระเลย เกินสถานีจิระไปแล้วอ่ะ โอ้ไปปิดท้ายบพห.